สวัสดีค่ะ พบกับแม่ค้าสายคมค่ะ เจอกันนะคะกับเจอกันนะคะกับช่วงอ่ะค่ำๆเนาะตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงนะคะ ก็มาเจอกันค่ะ วันนี้แม่ค้าก็มีมีดนะคะ มาให้พี่ๆได้ชมกันทั้งหมดสิบเล่มนะคะอ่าเสียงดังไหม <laughs> เสียงเครื่องหลังบ้านนะคะ ก็จะดังนิดนึงนะคะ วันนี้แม่ค้ามีมีดมาให้พี่ๆได้ชมกันทั้งหมดสิบเล่มค่ะ วันนี้เขาจะเป็นมีดครัวนะคะ เป็นมีดทำครัวแล้วก็สามารถฟันไม้ได้ด้วยเนาะเพราะว่าเขาจะเป็นทรงแบบทำครัวได้ฟันไม้ได้นะคะ มีทั้งหมดสิบเล่มค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะไล่ตั้งแต่เล่มที่อ่าสั้นสุดไปนะคะสิบเล่มวันนี้เดี๋ยวมาดูค่ะ ชุดนี้เขาจะเป็นชุดของเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันทั้งหมดนะคะ เออเก้าเล่มค่ะเก้าเล่มเนาะ อ่าทรงนี้นะคะเขาจะเป็นทรงเหน็บเล็กแบบนี้ค่ะ เล่มเล็กๆแบบนี้มีเล่มเดียวนะคะ กว้าง หนึ่งจุดห้า ยาว เก้าจุดสาม สันโคน สี่จุดห้า มิลค่ะ สัน สี่จุดห้า มิล เล่มนี้น้ำหนัก สามร้อย กรัมนะคะ ด้ามจับเนี่ย หก นิ้ว ด้ามของเขา เจ็ด นิ้วนะคะ เล่มนี้ค่ะ เล่มอ่าเล็กๆกระทัดรัดแบบนี้เนาะ มีเล่มเดียวนะคะ เล่มนี้ค่ะ ตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ อ่าเล็กๆแบบนี้ก็สามารถฟันไม้ได้นะคะ เพราะว่าอ่าเขาเป็นทรงฟันไม้อยู่แล้วเนาะ แต่ถ้า จะให้ดีก็ไว้ทำครัวนะคะ เพราะว่าเขาเล่มเล็กๆกระทัดรัดนะคะ ใส่กระเป๋าใส่เป้ได้เนาะ ทำครัวก็จะเหมาะกว่าค่ะ สามารถฟันไม้ได้ไหมก็ฟันไม้ได้นะคะ สามร้อยกรัมไม่หนัก เอ่อ ไม่หนักเนาะ เล่มเล็กๆก็ฟันไม้ไม่ใหญ่มากนะคะ อ่า เป็นพวกกิ่งมงกิ่งไม้เนี่ยก็น่าจะได้นะคะ ตลับลูกปืนเขามีความแข็งอยู่เนาะ แต่ว่าความคมนี่คมแบบนี้เลยค่ะ เล่มนี้เป็นเล่มที่หนึ่งนะคะ เป็นทรงเหน็บเล็กแบบนี้ค่ะแม่ค้าให้เล่มนี้ราคาหกร้อยบาทนะคะ ต่อไปเล่มที่สอง เล่มที่สองเขาจะเป็นทรงอ่ามีดลาบหลังตรงนะคะ เหล็ก เหล็กตลับลูกปืนเนาะ กว้างสองนิ้วยาวสิบเอ็ดนิ้ว สันโคน ห้าจุดห้า มิลค่ะ เกือบเกือบหกมิลนะคะ สันโคนเล่มนี้น้ำหนักสี่ร้อยกรัมค่ะ ด้ามจับก็อยู่ที่ประมาณห้านิ้ว หกนิ้วครึ่งนะคะ ด้ามจับหกนิ้วครึ่งเนาะ เป็นทรงมีดลาบ ทรงนี้จะเหมาะกับการพกพานะคะ ใช้เข้าครัวทำครัวได้ แล้วก็ฟันไม้ได้ด้วยเนาะ ทุกเล่มนะคะ ช่างเขาเทสฟันไม้เนื้อแข็งให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตั้งคมให้ใหม่ค่ะ ทรงนี้นะคะก็จะอ่ะ ถามว่าทรงลาบชื่อเขาทรงลาบเนาะ เข้าครัวทำครัวก็จะเหมาะมากเลยค่ะ เพราะว่าตรงนี้นะคะ เวลาเราทำอ่ะ เพราะว่าตรงนี้นะคะ เวลาทำครัวเนาะก็จะ กิน หน้าเขียงดีเขาเรียกกินหน้าเขียงดีนะคะ ดูความคมค่ะ คมหวานเจี๊ยบแบบนี้เลยค่ะ เล่มนี้นะคะเล่มที่สองค่ะ ต่อไปเล่มที่สามมีดลาบเล่มที่สามกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด ยาว สิบเอ็ดจุดสอง สันโคน ห้าจุดห้า มิลเล่มนี้สี่ร้อยกรัมค่ะ เป็นตลับลูกปืนเยอรมันทั้งหมดเลยนะคะ คมกริบ ฟันไม้ได้นะคะฟันไม้ได้พกพาติดกระเป๋าได้แล้วก็ทำครัวได้เนาะเล่มนี้เล่มที่สี่กว้าง หนึ่งจุดเจ็ด ยาว สิบเอ็ดจุดสาม สันโคน ห้าจุดห้า มิลนะคะ เล่มนี้สันโคนหก หกมิลเนาะเกือบหกมิลแล้วค่ะ เล่มนี้สันโคนอยู่ที่ อืมเกือบเกือบหกมิลนะคะเล่มนี้น้ำหนักสี่ร้อยห้าสิบกรัมค่ะ เล่มสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะเป็นทรงมีดลาบเล่มนี้เนาะแม่ค้าให้ราคาเล่มละเจ็ดร้อยแม่ค้าให้ราคาเล่มละเจ็ดร้อยบาทนะคะทุกเล่มนะคะมีฝัก พี วี ซี แถมให้ค่ะแล้วก็จัดส่งให้ฟรีนะคะปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะสำหรับตลับลูกปืนเยอรมันนะคะต่อไปเล่มที่ห้ากว้าง หนึ่งจุดเจ็ด ยาว สิบเอ็ดจุดสาม สันโคนหกมิลค่ะเล่มนี้สี่ร้อยกรัมนะคะถ้าพี่ๆเห็นรูปไม่ชัดหรือว่าดูรายละเอียดไม่ชัดเนาะก็ทักหาแม่ค้านะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สอง ค่ะเบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยนะคะ เล่มที่ห้าค่ะต่อไปเล่มที่หกมีดลาบเล่มที่หกกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด ยาว สิบเอ็ดจุดหก สันโคนหกมิลเล่มนี้สี่ร้อยห้าสิบกรัมค่ะ สองถึงเจ็ดนะคะเล่มละเจ็ดร้อยบาทพร้อมฝัก พี วี ซี พร้อมส่งปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะสำหรับร้านแม่ค้านะคะ ทุกเล่มคมกริบนะคะเพราะว่าแม่ค้าเช็คคมเองเนาะ ต่อไปเล่มที่เจ็ดค่ะกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด ยาว สิบเอ็ดจุดห้า สันโคน หกจุดห้า มิลค่ะเล่มนี้สันใหญ่เนาะน้ำหนักเล่มนี้ห้าร้อยกรัมนะคะ ห้าร้อยกรัมเนาะสองถึงเจ็ดนะคะเล่มละเจ็ดร้อยบาทค่ะ โอ้ยลม <laughs> ลมแรง วันนี้อากาศร้อนร้อนร้อนไหมที่ไหนร้อนไหมวันนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะร้อนแบบแดดเปรี้ยงเลยอะ ตอนนี้สี่โมงนะแดดก็ยังเปรี้ยงอยู่นะคะอากาศร้อนมากเลยอะ ฝนก็ไม่ตกมาสองวันแล้วค่ะสองสามวันเนาะสำหรับฝน เล่มเจ็ด ค่ะเล่มที่แปดเขาจะเป็นทรงแคมหน้ากว้างนะคะทรงแคมหน้ากว้างทรงแบบนี้ก็จะเหมาะกับการทำครัวเนาะ เอ่อเขาจะมีอยู่สองเล่มนะคะแปดกับเก้านะคะทรงนี้นะคะ กว้าง สองจุดสอง ยาว เก้า นิ้วค่ะสันโคนห้ามิลเล่มนี้สี่ร้อยกรัมนะคะด้ามจับเนี่ย หกนิ้วครึ่งเท่ากันหมดเนาะ เล่มแปดทรงแคมนะคะทรงแคมหน้ากว้างนะคะ ดูความคมค่ะ ความคมนี่คมกริบแบบนี้ทุกเล่มนะคะเพราะว่าแม่ค้าเช็คคมเองนะคะ คมหวานมาก เข้าครัวทำครัวนะคะทรงนี้เนาะ ต่อไปเล่มที่เก้าเล่มที่เก้านะคะ แคมเล่มที่เก้าแคมหน้ากว้างนะคะ ต่อไปเล่มที่เก้าค่ะแคมเล่มที่เก้านะคะกว้าง สองจุดสอง ยาว แปดจุดสาม สันโคนห้ามิลค่ะเล่มนี้สี่ร้อยกรัม แคมมีสองเล่มนะคะคือแปดกับเก้าเนาะ แคมไหมคะราคานะคะจากเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะชุดนี้ไหมคะให้หกร้อยห้าสิบบาทเนาะสำหรับทรงแคมทำครัวแบบนี้นะคะดูความคมค่ะคมหวานเจี๊ยบเลยค่ะ ทุกเล่มนะคะแถมฝัก พี วี ซี ให้จะส่งให้ฟรีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ คมหวานเจี๊ยบเลย หนึ่งถึงเก้านะคะเป็นตลับลูกปืนเยอรมันนะคะต่อไปเล่มที่สิบเล่มที่สิบเขาจะเป็นมีดแร่ที่เป็นเหล็ก เอส เค ดี สิบเอ็ดนะคะ เอส เค ดี สิบเอ็ด จะเป็นเหล็กงานเย็นนะคะแล้วก็มีความแข็งมากเหล็กตัวนี้ต้านสนิมค่อนข้างดีนะคะเขาไม่ค่อยเป็นสนิมนะคะ ถ้าเราใช้แล้วก็เก็บ ใช้แล้วก็เช็ดให้แห้งชโลมน้ำมันไว้เนาะเหล็กตัวนี้จะค่อนข้าง ค่อนข้างเป็นสนิมยากมากเลยค่ะ เอส เค ดี เป็นเหล็กที่แข็งมากนะคะทำยากมากด้วยเนาะเล่มนี้ค่ะเล่มที่สิบเป็นทรงมีดแร่แบบนี้นะคะกว้าง หนึ่งจุดสาม ยาว แปดจุดหก สัน สัน สามจุดห้า มิลนะคะเกือบเกือบสี่มิลเนาะเล่มเนี้ยน้ำหนักไหมคะไม่ได้วัดน่าจะอยู่ที่ประมาณสองขีดไม่เกินสามขีดนะคะด้ามจับเนี่ยจะเป็นด้ามไม้พยุงดำค่ะด้ามไม้พยุงดำล็อกเวียนนะคะอยู่ที่ห้านิ้วเนาะตอกหมุดสามจุดรูร้อยเชือกหนึ่งรูนะคะ เอส เค ดี เป็นเหล็กที่ค่อนข้างแข็งมากดูความคมนะคะ จะเหมาะมากกับ ใช้ใช้ในครัวเนาะจะเหมาะกับการเป็นมีดแล่มีดครัวนะคะเพราะว่าเขามีความคมหวานคมบางแบบนี้ค่ะ เป็นเหล็กที่ค่อนข้างแข็งมากทำยากมากค่ะ นานๆช่างจะทำมาทีนึงนะคะไม่ได้ทำมาบ่อยค่ะสำหรับ เอส เค ดี นะคะเพราะว่าราคาก็เขาเป็นเหล็กตัวแพงเนาะราคาเขาจะค่อนข้างสูงนิดนึงค่ะ จาก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะชุดก่อนๆแม่ค้าเคยขายอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทชุดนี้แม่ค้าให้ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทสำหรับ เอส เค ดี สิบเอ็ด ด้ามพยุงดำเล่มนี้นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะชุดนี้นะคะถ้าพี่ๆสนใจก็ทักมาค่ะที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สอง ค่ะทุกเล่มมีฝัก พี วี ซี ให้จัดส่งให้ฟรีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะวันนี้แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ